ไปซะแล้ว
เอาไปลิเวอร์พูลดีกว่า
ค่ะ ก็หลังจากที่มีข่าวกันมาแบบมันต่อกันมาเรื่อยๆเนาะค่อยๆไล่มาทีละ step ตอนแรกบอกว่าอลอนโซไม่มาแล้วอยู่กับเลเวอร์คูเซนต่อ
อลอนโซนี่น่าจะจบแล้ว
ใช่จบไปเรียบร้อยพับเสื่อไปเลย
ถ้าเขาผิดคำพูดนี่คือเขาอยู่ในวงการไม่ได้แล้ว
เดแซบี้ตอนแรกที่มีข่าวมานู่นนี่นั่นสุดท้ายโรมาโนออกมาบอกว่าไม่มีการยื่นสัญญามานะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันลีกเดียวกันด้วยไง
แล้วก็มาเป็นอโมริมโปรตุเกสเริ่มก่อนเลยคือสื่อทางโปรตุเกสก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาพร้อมจะรับข้อเสนอนะแต่ว่าขอให้เป็นซัมเมอร์เพราะว่าตอนนี้พาสปอร์ติ้งลิสบอนลุ้นแชมป์ก่อน
ครับ
ล่าสุดก็มีบอกว่าพร้อมจะจ่ายลิเวอร์พูลพร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาแล้วเพราะว่าไม่ได้แพงอะประมาณ
เท่าไหร่ฮะ
12-15 ล้านยูโรแถวๆนั้น
ไม่แพงอีกเหรอ
แพงเหรอ
แพงนะ
จริงเหรอ
โอ้เกิน10 ล้านนี่คุณซื้ออันนี้ค่าฉีกสัญญาป่ะ
อืม
แพง
จริงเหรอ
ถือว่าแพงเทนฮากแมนยูฉีกมา2
โอเค
ล้านปอนด์เอง
โอเค
แล้วตอนนั้นโปเชตติโน่เท่าไหร่รู้ไหม15 บอกไม่ไหวจ่ายไม่ไหว
อืม อื
10
ม
หรือว่าลิเวอร์พูลเขามองว่าอ่ะโอเค มันจำเป็นที่ต้องจ่ายเพราะว่าคล็อปออกไง
ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่ได้ว่าเราไปไล่เขาออกแต่ที่กุนซือเขาวางมือไง
อืมทีนี้พอไปดูปุ๊บเนี่ยอโมริม
ครับ
มันอาจจะยังไม่ได้เห็นฟอร์มในการทำทีมของเขามากขนาดนั้นเนาะด้วยความที่เราก็ไม่
คือลีกไม่ได้5 ลีกหลักยุโรป
ใช่เราก็ไม่ได้ไปดูบอลลีกโปรตุเกสอะไรมากมายแต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนเขาวิเคราะห์กันว่าน่าสนใจเพราะว่าเพิ่งจะ39
ครับ โอ้
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะให้มาปั้นทีมในระยะยาวไหมเพราะถ้าดูจากการเสริมทัพของคล็อปในซีซั่นนี้แหละ
หนุ่ม ครับ
ตอนนี้เลยพอมีพวกโซบอสไลมีนูนเยส มีดีอาร์สแล้วก็ปั้นเด็กอย่าง
อืม
คอนเนอร์บรัดลีย์
อืม
ขึ้นมาปุ๊บ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาคนหนุ่มด้วยกันใช้พลังหนุ่มมาขับเคลื่อนไปในซีซั่นหน้า
ครับ อืม
ก็น่าจะน่าสนใจหรือเปล่า แล้วก็เหมือนไปแอบส่องคอมเมนต์ของแฟนบอลลิเวอร์พูลมาทั้งคนไทยแล้วก็ฝรั่งอะเนาะเขาก็บอกว่าจริงๆอโมริมก็เป็นคนที่น่าสนใจแล้วก็มีของเหมือนกัน
ครับ อืม
แต่นี้ขอไปดูก่อนเพราะว่ายังส่วนตัวก็ยอมรับว่ายังไม่ได้เห็นจริงๆว่าการทำงานของอโมริมเป็นยังไงเนอะมันไม่เหมือนตอนนู้นที่แบบอ่ะพอแมนยูเป็นข่าวกับเอริกเทนฮากปุ๊บเริ่มมีคลิปออกมาเยอะแล้วว่าสไตล์เป็นแบบไหนมีพวกนักเตะดัตช์ออกมาพูดกัน
ครับ อืม ใช่
ว่าสไตล์ของเอริกเทนฮากเป็นยังไง
ครับ
อืม
ทุกคนผมว่าเป็นโค้ชที่เก่งหมดแหละแต่ว่าสิ่งสำคัญวันนั้นที่เราคุยกับโลธามาติอุสอูนก็เห็น
ค่ะ อือหือ
มาติอุสเนี่ยพูดเลยครับคุณผู้ชมว่าชาบีอลอนโซเนี่ย จะไปทำงานต่อจากเยอร์เกนคล็อปให้ดีกว่าได้ยังไงมันเป็น impossible job
อืม ค่ะ
เพราะ9 ปีที่คล็อปทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่มี ขั้นดีกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นการย้ายไปมันมีแต่
อือหือ
เจ้ากับเจ๊งถูกป่ะ
อือหือ
มันไม่มีกำไรหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอโมริมอย่างเงี้ยคุมลิสบอนซัด ยิงประตูไปทะลุเพดานไม่รู้กี่ลูกแล้วยิงเล่นเกมรุกโคตรดีเลย แต่พอไปยืนหน้า
อืม
เดอะค็อปถูกป่ะ
ค่ะ
มันจะรับมือความกดดันได้ไหมแล้วสื่ออังกฤษเทนฮากซื้อทิชชู่แดงเดือดจะเป็นข่าวเลย
<laughs>
<laughs> มันกดดันทุกทางถูกป่ะ
โอ้แต่ว่าอโมริมเองเนี่ยก็มีข่าวกับบาร์ซ่าด้วยนะ แต่อันนี้คิดว่าน่าจะฟังหูไว้หูแล้วกัน
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาประมาณ 12-15 ล้านยูโร บาร์ซ่าถังแตกอยู่ตอนนี้น่าจะสู้ไม่ไหว แล้วก็
ใช่เยอะมากครับโอ้โห
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าหากยิ่งเป็นบาร์เซโลนานะฮะแต่ถ้ามีตังค์อะไม่เท่าไหร่หรอกในการจะเอากุนซือ
<laughs> อ่า แต่ว่าบาร์ซ่าเหมือนจะไปทางแบบฟลิกอะไรอย่างนี้มากกว่าไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันแหละแล้วก็เหมือนคล็อปมีพูดด้วยมั้งว่าคือเขาคงไม่เปลี่ยนใจหรอกนะเพราะประกาศไปเรียบร้อยแล้วว่ายังไงก็
เพราะมันไม่ใช่ค่าเหนื่อยนะ ใช่ฮันซี่ฟลิกก็มีโอกาส ครับ
bye bye แน่นอนหลังจบซีซั่นนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าพอเขาออกไปแล้วเนี่ยแล้วลิเวอร์พูลเหมือน
อืม
ไม่อยากใช้คำว่าเละเทะอะคือถ้าลิเวอร์พูลแบบหล่นไปอยู่ไม่เหมือนในปัจจุบันนี้อะเขาก็คงจะเสียใจเหมือนกัน
อืม ครับ
อืม
น่าทำไงได้
จะทำไงได้นั่นน่ะสิแฟนบอลก็คงจะถามว่าแล้วบอสอยากจะอยู่ต่อไหมล่ะคะ
เบิร์นเอาไปแล้ว April Fool Day ก็ตัดต่อภาพเข้ามาเต็มเลยว่าเขาจะอยู่ต่อใช่ไหมล่ะ
เออก็ไม่แต่ว่าเห็นช็อตที่เขาแบบอุ้มหลานว่าตอนพักเบรก
เออ
FIFA Day อ่ะอันนั้นก็คิดว่าน่าจะชัดเจนแล้วแหละว่าคงอยากจะใช้เวลากับครอบครัว
ใช่ ใช่คุณดูคล็อปอะครับคุณลองไปดูกุนซือคนก่อนรับงานสโมสรยาวๆ
ค่ะ
โปเชตติโน่กวาดิโอล่าแล้วก็อีกหลายๆคนยกเว้นมูรินโญ่นะมูรินโญ่เขาดูบ้างานมากเขาอยากรับงานตลอดเวลาใช่ไหมนี่เขาบอกผมอยากรับงานก่อนซัมเมอร์นะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เป๊ปพอชอย่างเงี้ยไปตกปลาไปอะไรคือพักเลยนะ1 ปีนะเพราะไม่มีปัญหาเรื่องเงินแล้วคนอย่างเงี้ย
พักคือพัก อืม
เงินเขาเยอะอยู่แล้วใช่ป่ะแต่ว่าแบบโอ้โหความเป็นผู้จัดการทีมอะคุณผู้ชมมันแก่ลงทุกคนอะ
ค่ะ ค่ะ
เครียดมันงานที่เครียดมาก3 วัน ก็ผมเคยคุยกับพวกบรรดาโค้ชเนี่ยเขาบอกโอ้ นาทีนี้นาที60เลยอะ
ค่ะ
กำลังจบเกมนะวันนี้ได้แชมป์แล้วนะเข้าไปห้องแต่งตัวนี่คือคิดถึงอีก3
อือหือ
วันต่อมาอีกถ้วยแล้วนะ
อ๋อ
ใช่ไหมมันเร็วมาก
มันต้องมองข้ามช็อตไปเลยวางแผนล่วงหน้าไป
เร็วมากๆ